อุ้ยต้นข้าวตายผีมาเลย ผีมันโกรธแค้นมึงอาม
เฮ้ยแคโน
โอ้ยอะไรอ่ะ
อาร์มโดนแน่นั่นลูกสมุนเราพี่
นู่นไงนู่นนู่นนู่นอามนู่นนู่นนู่นโอ้ยมันลอยขึ้นมาแล้วไปอามไปมอบน้องชาย กินมัน มันไม่ติดบั๊กรั้วด้วยอ่ะ
สั่งเลยปะ
อุ้ยเราจะได้หัวมันปะอยาก
ไม่ติดหรอกมันลอยได้
ได้หัวมันวะ มาอามมาช่วยแล้ว
ไม่ดอกหัวนะเหมือนมันจะดับแค่ลำไส้
เอ้าหัวอ่ะมันต้องกลับของ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เออแอบ
มานี่ ดอกหัวดิหัวดอกหัวดอกหัวโอ้โห หุยแต่โทเทมกันตายใช้ไม่ได้จากกับมันด้วยอ่ะ
ไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
พี่ถืออยู่
ไม่ได้เหรอ
ติดติด
เอาหัวมันมาเอาหัวมันมา
มันไม่ดรอปหัว
ไม่รู้แหละอุ้ยนี่ไง